ยังไงทุกคนสวัสดีครับผมไม่ได้ลงคลิปซะนานเลยนะครับ ก็เอ่อสวัสดีทุกคนอีกครั้งแล้วกัน วันนี้พี่จะมาแนะนำสคริปต์นะครับเป็นสคริปต์ฟรีนะครับไม่ต้องหาคีย์นะ ก็เอาได้ที่ใต้คลิปพี่เลยนะครับ นี่แล้วก็มาดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันฟาร์มเร็วแค่ไหนกันเชียวนะครับ อ่ามันจะไม่หมดแค่นี้นะครับผมแล้วก็ มีตีบอสโมจินะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นฟาร์มมอนนะครับที่เกาะเค้กนะ ให้ครบห้าร้อยตัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นมีคลิปสอนใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากติดตามให้พี่ด้วยนะ เอาแหละนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมเข้า map มาพี่แนะนำให้เอ่อน้องๆนะครับหรือว่าเอ่อพี่ๆทุกคนเนี่ยปรับเป็นภาพกากก่อนเลยนะครับ อ่าก็กราฟงกราฟิกอะไรก็ปรับลงแล้วกันนะครับใครที่จะเล่นโปรในมือถือนะเพราะว่ามันอัปเดตมาค่อนข้างจะ lag นะครับทุกคน บอกได้เลยว่ามือถือพี่ก็ยังกระตุกเลยนะครับก็อันนี้ก็ตามมีตามเกิดนะครับอัดคลิปได้ก็ถือว่าดีไปนะครับแล้วก็ทำการ run สคริปต์ไปเลยนะครับ วางไปเมื่อกี้คือสคริปต์นะครับผมกด run ไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงแป๊บนะครับผมอ่าหลังจากที่เราปรับภาพอะไรเสร็จเออก็จะรู้สึกว่าเออยังลื่นขึ้นนะครับ ตอนนี้สคริปต์ก็ขึ้นแล้วนะครับสคริปต์ค่ายนี้เวลากด run มันค่อนข้างจะนานนะครับค่อนข้างจะขึ้นนานนะครับก็ให้รอสักพักนั่นแหละนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีได้นะครับถึงจะขึ้นเนาะ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นเครดิตของคนสร้างนะครับนี่เลยใครอยากไปติดตามเครดิตเขาก็ไปแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเอ่อเริ่มตรงที่ auto farm ก่อนแล้วกันนะครับมาที่รูปบ้านนะครับ อ่าเปิด auto เผา วี สี่ ค่าเกรดเต็มนะครับผมแล้วก็เปิด reset ตัวอัตโนมัตินี่ครับอ่าแล้วก็เลือกอาวุธไปนะครับแล้วก็เปิดคำว่า auto farm level ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับผม อ่ะรอสักพักถ้ามันไม่ไปให้ก็เปิดปิด auto farm ใหม่นะครับมันก็จะไปให้นะครับนี่นะ ก็อันนี้ผมเปิดปิด auto farm ใหม่นะครับมันถึงจะไปให้นะ อ่ะแล้วก็ มาดูแล้วกันนะครับว่าค่ายของเขาเนี่ยจะตึงจริงหรือเปล่านะครับ อ่าเท่าที่ดีเอ่อเท่าที่ดูมานะครับ เอ่อสคริปต์มันค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ เซิร์ฟด้วยนะครับค่าเซิร์ฟ lag แล้วก็ตีมอนไม่ตายนะครับหรือมือถือ lag ก็ตีมอนไม่ตายเหมือนเดิมนะครับอ่า นี่นะครับก็มันค่อนข้างจะแบบ delay นะ เซิร์ฟมันค่อนข้างจะ delay นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะโปรด้วยนะครับมันเลย delay ด้วยนะครับผมก็คือตีมอนไม่ค่อยจะตายสักเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าถ้ามีตังก็ซื้อเซิร์ฟวีแล้วกันนะครับที่ไม่มีเซิร์ฟวีนะฮะ <laughs> แบบไม่มีเซิร์ฟวีครับตอนนี้ไม่มีเซิร์ฟวี อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัพ mastery ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า ผมใช้เป็นทางด้านของหมัดนะครับ แล้วก็ทำการอัพหมัดไปเลย ส่วนนี้ก็เลือกได้นะว่าเราต้องการจะอัพ ครั้งละเท่าไหร่นะครับผมเป็นครั้งละหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนมาใช้ดูนะฮะอันนี้ผมจะกอให้มันเร็วขึ้นนะครับอืม นี่เลยนะครับ กอเร็วนี่แบบรู้สึกสบายจริงนะ แต่เอาจริงๆนะ ผมไอ้ที่ผมกอเร็วเดี๋ยวผมเล่นประมาณ สามสิบ นาทีได้นะทุกคน <laughs> อ่ะแล้วก็มาเปิดตีบอสโมจินะ อันนี้ฟังก์ชันมันก็อยู่อันเดียวกันนั่นแหละนี่ครับผมลองหาแล้วกัน อันนี้คือบอสโมจิมันเกิดนะครับ ผมก็เลยเปิดแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะตีทันไหมนะ อ่าบอสมันเกิดนะครับ มันวาวขึ้นไปข้างบน แสดงว่าน่าจะมีคนตีนะทุกคนตอนเนี้ย ใครมันตีวะ <laughs> นี่ไงเลือดมัน โอ้โห ผมจะทันไหมเนี่ย ไม่ได้อะพออีดิทหายไปแล้ว ไม่ได้นะครับ ผมก็เปิดปิดใหม่แล้วกันนะครับ อ่า ก็ใครอยากตีบอสโมจิก็ตีมอนให้ครบ ห้าร้อย ตัวแล้วกันนะครับ ก็ให้มันเกิดใหม่อีกครั้งแล้วก็ค่อยไปตีแล้วกันนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้รองรับมือถือนะครับ มือถือใครที่แหลกนี่ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ มันอาจจะเด้งเลยแหละนะครับ ไม่ต้องห่วง มันตีแบบตีเร็วอยู่นะ ผมใช้หมัดก๊อตด้วยดิ อย่างอย่างเร็วอะ อย่างเร็วเลย ถ้าเล่นในคอมน่าจะลื่นกว่านี้นะครับ อันนี้เล่นในมือถือมันไม่ค่อยจะลื่นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันตีบอสนะครับ บอสก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าบอสอะไรนะครับ อ่ะลองเปิดไปดูดิ มันคือบอสอะไรเอ่ย ไปเกาะเต่าเหรอ น่าจะบอส บอสช้างหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ อืม เอาเป็นว่ามันมีแค่บอสเดียวนะครับ แสดงว่านอกนั้นตายหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปิดไว้นะครับ ฟังก์ชันอื่นก็มีนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็มาใช้เอาแล้วกัน พี่ก็ขอตัวไปแล้วนะครับ ผมไม่มีอะไรมากเนาะ อืม อันนี้ก็อะไรของเขาไม่รู้นะครับ ตั้งค่า skill ฟาร์ม mastery นะ โอเค เดี๋ยวมาลองสุ่มผลดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ อ่า อันนี้ อ๋อ ตอนนี้ผลที่ขายก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็คือดูว่าผลอะไรขายบ้างนะ อ่า ใน auto สุ่มผลอยู่ตรงนี้นะครับ กดไป โอเค auto สุ่มผลระยะไกลนะครับ นี่ผลอะไรวะเนี่ย ผลมืดเหรอ น่าจะใช่นะครับ ผลมืดนะครับ เฮ้ย โมเดลมันเปลี่ยนไปใหม่วะ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่โมเดลดาบโยรุนะครับ โมเดลผลปีศาจก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่ะ ผมเก็บไว้แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูดิ ว่าแบบโมเดลผลมัน อ่ะ มันจะเปลี่ยนหมดทุกผลเลยวะเนี่ย ไหนอะ item นะครับ เฮ้ย แล้วก็ผล อ๋อ เราจะกดปิดทำไมอ่ะ โอเค นี่ ไหนดูซิ โอ้โห มันเปลี่ยนโมเดลหมดเลยนะครับ ดูดิ โมเดลแบบว่าโคตรมุ้งมิ้งนะครับ แบบเป็นเกมที่แบบแนวน่ารักไปเลยนะครับผม ผมรู้สึกอยากสะสมผลปีศาจไว้เลยละกันนะครับ มันดูน่ารักดีนะครับผม เออ โอเค งั้นคลิปนี้ไปแล้วนะครับ